สวัสดีแฟนหงแดงทุกท่าน วันนี้จะมานำเสนอข่าว เจเก้นคลอปป์ยกคาวันโยเป็นผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ เจเก้นคลอปป์กล่าวว่าฟาบิโอ คาวันโยปีกคนใหม่ของทีม มีพรสวรรค์อันยอดเยี่ยม จนถึงขนาดที่จะโชว์ลีลาให้แฟนบอลได้ตื่นเต้นกับการเล่นของเขาทุกเมื่ออย่างแน่นอน ฟาบิโอ คาวันโยกลายเป็นนักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลและเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรเมื่อวานนี้ นักเตะโปรตุเกสวัย สิบเก้า ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับสโมสรฟูแล่มในเดอะแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลที่ผ่านมา และสโมสรลิเวอร์พูลก็ได้เซ็นสัญญากับเขามาร่วมทีมในท้ายที่สุด หลังจากการเปิดตัวของคาวันโยไปเมื่อวานนี้ ทางเจเก้นคลอปป์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์และกล่าวถึงคาวันโยว่ามันเป็นเรื่องที่เยี่ยมที่สุดที่เราได้ต้อนรับฟาบิโอและได้เปิดตัวเขากับแฟนบอลอย่างเหมาะสมสักที เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์แบบไหนนั่นหรอ เขาเป็นนักเตะประเภทที่จะทำให้แฟนบอลทั้งสนามต้องลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นเต้นยังไงล่ะ เขาทำให้นิสัยของตัวเองมีผลงานกับฟอร์มของเขาได้ เขามีความมั่นใจสูงมากๆ และเป็นพวกที่ชอบทำอะไรที่เสี่ยงๆ เวลาที่ครองบอลเขาอยากทำให้หลายอย่างเกิดขึ้น แน่นอนว่าเขามีความหลากหลาย แถมยังมีความสร้างสรรค์และคล่องแคล่ว จนทำให้มีความอันตรายในเกมรุกอีก ฤดูกาลก่อนฟูแล่มมีผลงานอันยอดเยี่ยม และฟาบิโอก็เล่นได้ดีจนคู่ควรกับการได้รับการยกย่องจากผลงานแบบส่วนตัวของเขา และเจเก้นคลอปป์ก็ได้ฝากเตือนแฟนบอลด้วยว่าอย่าใจร้อนเกินไป และต้องให้เวลากับคาเวนโยได้พัฒนาตัวเองด้วย ที่จริงมันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรก็ได้นะ แต่ผมก็ขอเตือนความจำของทุกคนว่ามันจำเป็นต้องให้ความอดทนกับเขา นี่ถือเป็นการยกระดับสำหรับเขา แต่เราเชื่อว่าเขาจะสามารถผ่านมันไปได้ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอยากดึงเขามาอยู่กับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ด้วยครับทางเจเก้นคลอปป์ก็ได้พูดถึงคาวันโยไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปอีกด้วยนะครับ ขอบคุณครับ